งั้นทุบแม่งขาดขาดไปเลย จะได้ทางใครทางมัน
ทุบดิ
ได้ ทุบ
ทุบดิมึงมา
ดิมึงมาดิ
มึงทุบเลย
ได้มึงท้ากู ได้มึงวางมือนี่ดิ
ทุบแรง
อยู่ ไอ้เหี้ยแม่งไม่
กูบอกแล้วไงแม่งไม่ขาดไอ้โง่
ทุย มึงปากดีมากทำไมตอนพวกมันบุกมามึงไม่เห็นปากดีมั้งวะ
ความผิดกู ไม่ใช่พวกมึงเหรอที่หนีกลับบ้าน
แล้วมึงตามกูมาทำไม มึงไม่ตามมามันคงไม่บุกมาหรอก
มึงอย่าพานได้ปะ
ทำไมกูพาไม่ได้ ชีวิตกูบัดซบตั้งแต่เจอมึงแล้ว ชีวิตมึงเป็นของกูทุย ตัวมึงเองอ่ะเฮ้ยรอดก่อนเฮ้ย ไม่ฮะฮะฮะทำไมมึงขึ้นมันเดียวเออ เฮ้ยน้ำ